รถเป็นคนละครับ
อ๋อรถเสียครับลุง แถวนี้พอจะมีอู่ซ่อมรถไหมครับ
มีได้แล้วครับแถวนี้ แต่ก็ยังโชคดีอยู่ลุงพ่อมีความรู้ด้านสังอยู่บาง เดี๋ยวลุงเบิ่งเฮอเด้อ
ลุงซ่อมได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับพอได้ครับ
ขอบคุณครับ
เอา วันนี้ฮอดเฮิดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องรถ เดี๋ยวลุงซ่อมเฮอ ตอนนี้ก็พักอยู่นี่ไปก่อน
ขอบคุณมากๆเลยครับลุง งั้นผมขอรบกวนหน่อยนะครับ
ครับผม เอาเม่มาตะวัดระบอีลา
จ้าพ่อมาแล้ว
นี้เม่ลูกสาวลุง
ดีจ้า
พอดีอายเพิ่นละอยู่กับเฮาสักพักฝากเบิ่งอายเพิ่นแน่เด้อ
จ้าพ่อ เอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนซะก่อนมาแล้วจังหวะ
ขอบคุณครับ
ไปเที่ยวปะ ยังเร็วๆแน่โทรละหอดอยู่เร็วๆ
คือสูงคักแท้
เป็นแนวเลอสับอยู่บ่
วัดที่นี่ก็สวยดีนะ
ฮู้อยู่บ่วัดแห่งนี้น่ะเป็นวัดที่ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของไทตำบลนาโกชาวบ้านก็นิยมมาทำบุญทำทานอยู่หม้องนี้แล้วก็มาขอพรห่าลางคนก็มารำแก้บนนักท่องเที่ยวก็นิยมที่จะมากราบไหว้บูชาแล้วก็จั่งเดินทางไปหม้องอื่นแล้วก็นู้นเบิ่งอันนั้นเป็นวิวทิวทัศน์ทั้งเบิดน่ะเป็นวิวของเบิดตำบลนาโกเลยที่เราเห็น
เอามาแล้วบ่อีลา
จ้ามาแล้วคุณพ่อ
รถก็ซ่อมแล้วแล้วเด้อ มามากินข้าวสะก่อน
จ้า มากินข้าวน้ำเดียวสะก่อนจังมือปะ
ขอบคุณครับลุง
ละเมอละบอ
จะกลับแล้วครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ
ผ้าสไบแพรวาเก็บไว้จั่งได้คิดฮอดเดียว
ขอบคุณครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ